อีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำกันง่ายๆครับราดข้าวกินได้เลยครับไก่กระเทียมพริกไทยครับเมนูอาหารจานด่วนแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับเริ่มมาเจียวกระเทียมสับเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับเราจะใส่ไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเลยนะครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทย
เรียกว่าทอดเย็นนะครับเราจะค่อยๆให้อุณหภูมิเนี่ยเขาปรับ
จนถึงขนม
จากข้างในมาเลยนะครับพอเกรียมปุ๊บก็ตักพักขึ้นไว้ก่อนเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว
เริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนะครับใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมสับลงไปครับ
ไม่ต้องพึ่งรวมแค่นี้
แล้วก็เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองเหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นน่ะเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปเลยนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ อ่ะเราเริ่มเจียวกระเทียมต่อเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล จากเครื่องปรุงค่ะ
พอกระเทียมเขาเหลืองหอมแล้วคราวนี้ก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับน้ำตาลทรายลงไปก่อนเลยครับแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ต่อไปก็ซอสหอยนางรมครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหาร
เราจะปรุงรสชาติลงในนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำอีกเล็กน้อยนะครับตัดให้มีสีสันดำๆสักหน่อยหนึ่ง
ข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครัว สอนทำอาหารไทย ไม่ต้องพึ่งรวม
ผัดจนได้ที่แล้วก็ นำไก่ใส่ลงไปเลยครับวันนี้เลือกใช้เป็นสะโพกไก่นะครับสะโพกไก่ก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ สะโพกไก่เขาจะมีหนังอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีความกรึบๆเชฟชอบมากเลยครับ ตามต่อด้วยพริกไทยป่นลงไปเลยครับ
ให้ลองสักครั้งรับรองไม่มีวันลืม
ผัดต่อให้พริกไทยป่นเข้าไปกับไก่ของเราเลยครับ
เชฟจอมหอมครัว
อย่างนี้แหละครับไก่ของเราก็จะมีรสแฝงของพริกไทยอยู่เล็กน้อยนะครับมีความหอมแล้วก็มีความเผ็ด แก้เลี่ยนด้วยครับ แล้วก็นำกระเทียมเจียวที่เรา เจียวไว้นะครับลงมาโรยไปส่วนหนึ่งครับแล้วก็เริ่มผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ เวลาเคี้ยวไก่เข้าไปเขาจะโดนกับกระเทียมเจียวด้วยนะครับมีความหอมของกระเทียมเจียวขึ้นมาเลย นี่ก็อีกกลิ่นหนึ่งครับแล้วก็โรยต้นหอมผักชีซอยลงไปได้เลยครับ
ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
เมนูนี้เป็นเหมือนอาหารจานด่วนเลยนะครับผัดแป๊บแป๊บเดียวนะครับแล้วก็นำไปราดลงบนข้าวสวยร้อนๆเนี่ยแหละครับมีแตงกวาอีกสักเล็กน้อยมีต้นหอมผักชีแล้วก็พริกไทยโรยลงไปนะครับตบท้ายมีไข่ดาวอีกสักฟองหนึ่งแม่ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ